สวัสดีครับ สวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมกะสิมาอัปเดตนะครับ แปลงผัก หรือว่าเนี่ยอันนี้นะครับผม ฮ้านผักนวัตกรรมใหม่ของสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับ คือหนึ่ง จากที่ผมเฮ็ดมาในหลายๆ ปีนะครับ หรือว่าที่เฮ็ดผ่านมาหนึ่ง ปัญหาของมันคือหนึ่ง ปลูกบ่เท่าใดครับ แต่ว่าการรื้อถอนนะครับ มันเมื่อยพี่น้องเด้อนะครับ เมื่อยอีหลีนะครับ ปลูกเสร็จเก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บ บัดทีนี้รื้อนะครับ ทั้งที่เครือทั้งที่ไม้ไผ่นะครับ ถ้าผู้ใดเอาตาข่ายก็รื้อตาข่ายยากนะครับ ตาข่ายเห็นบ่ หมู่ที่เป็นสีขาวๆ ที่ว่าเฮาร้อยเชือกยาวๆ แล้วพี่น้อง นั่นล่ะ คือเก็บยากนะครับ มีทางเดียวสุมอย่างเดียวนะครับหมู่นั้น หรือว่าถ้าคนบางคนเพิ่นประหยัด เพิ่นบ่สุมทิ้ง เพิ่นก็ค่อยๆ เก็บออก ซึ่งเสียเวลานะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับอู่ไพฑูรย์ เอ้ย สวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม ก็คือนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ อยู่ได้หลายปีนะครับ รื้อง่ายนะครับ ย้ายง่ายนะครับ สมมติว่าผมสิไถตรงนี้นะครับผม ผมบ่ต้องรื้อยากนะครับผม ผมตัดโคนนะครับผม สมมติว่าเฮาผลผลิตเฮาเบิดแล้วนะครับพี่น้องเด้อ แล้วเฮาก็ตัดโคน ตัดโคน ตัดโคนไว้จักอาทิตย์หนึ่ง หรือหน่อยกว่านั้นก็ได้พี่น้อง ให้มันแห้งนะครับ เฮาสิดึงออกก็ดึงง่ายนะครับ หรือถ้าเฮาบ่ดึงออก เฮาสิสุมคานี่เลยก็ได้นะครับ คาเหล็ก คาฮ้านเฮานี่พี่น้องเด้อ นี่ครับผม ความกว้างนะครับ ฐานอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ 1 เมตร มันสิพอดีร่องนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ใช้ไวเมตรนะครับ 20 คูณ 20 นะครับผม ไวเมตรม้วนหนึ่งนะครับ ถ้าเฮาซื้อนำห้างก็สิบ่ถึงพันนะครับผม ไวเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ไวเมตรตัวนี้ผมซื้อม้วนละพันนะครับ เพราะว่าซื้อบ้านนอก ก็สิได้สามอันนะครับผม ความยาว 4 เมตรนะครับผม เหล็กเส้นหนึ่งเฮาสิตัดออก 2 เมตร เพื่อเอามาเฮ็ดเสานะครับเด้อ เสาตัวนี้นะครับผม เป็นเสาเหล็กกัลวาไนซ์หกหุนนะครับ เส้นละ 100 กว่าบาทพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ เส้นละ 100 กว่าบาทตัวนี้ เสร็จแล้วความหนานะครับ กะบ่ต้องเอาหนานะครับ เอาเพราะว่ามันแข็งแรงก็คือเอาบางที่สุดนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ บางที่สุดก็คือ 1.2 นะครับผม ความหนาของเขานะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงนะครับ เหล็กหนึ่งเส้นนะครับ กัลวาไนซ์หนึ่งเส้น หกหุนนะครับ ที่ยาว 6 เมตร ตัดออก 2 เมตร ที่เหลือด้านตรงด้านยาว 4 เมตรนะครับ คือความยาวผมใส่ 4 เมตรนะครับผม บ่ยาวจนเกินไปแล้วก็บ่สั้นจนเกินไปนะครับ แล้วก็หนึ่งอันใส่เหล็ก 7 เส้นนะครับผม เหล็กเจ็ดเส้นก็ 700 กว่าบาท ตีไปโลดครับผม ประมาณจักเท่าไหร่อะ ชุดหนึ่งตีไป 1,100 นะครับผม ตัวไปฮ้านเนี่ย 1,100 นะครับผม ฮ้านละ 1,000 นะครับ ตัวนี้ ตีไป 1,100 เลยครับ สามอันก็ 3,000 แต่ว่ามันได้เท่าไหร่ครับผม 12 เมตรนะครับ 12 12 เมตร คูณร่องมันสิเป็น 24 เมตรนะครับผม พี่น้องลองคูณเบิ่งครับ พี่น้องปลูกผัก 24 เมตร พู้นนะครับ มันสิฮอดพู้นนะครับ เกือบฮอดกอไผ่พู้นนะครับ ถ้าพี่น้องปลูกถั่วค้างนะครับ 24 เมตร พี่น้องสิเก็บได้นะครับ จักบาทก็พี่น้องคิดเอา แล้วก็ปีหนึ่งนะครับ มันสิเก็บได้จักรอบ แล้วก็บ่ได้เก็บ ดูแลหยังยากเลยพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ ก็คือเฮาสิเตรียมดินจั่งซี้ เฮาก็ยกออกไว้ตั้งไว้ข้างๆก็ได้นะครับ แล้วเฮาก็เอารถไถรถหยังก็มาไถได้นะครับ นี่ผมเฮ็ดอยู่ 11 อันนะครับผม ผมเฮ็ด 11 อันนะครับ ก็เบิดประมาณจักหมื่นกว่าบาทนะครับผม ลงทุนครั้งเดียวแต่ไม่เหนื่อยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าขึ้นค้างอย่างดีนี่ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย เฮาแทบสิบ่ได้จับขึ้นค้าง เฮาจับตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เฮาจับขึ้นค้างครั้งแรก แล้วมันสิไต่ไปเรื่อยๆของมันนะครับ อันนี้คือบวบเหลี่ยมนะครับผม ตัวนี้ นี่ครับ ปลูกบ่ทันใดแล้วขึ้นค้างคราวเดียว ผมบ่ได้รำไรเลยนะครับผม นี่จั่งซี้ ถ้ามันตกไปมันก็เฮ็ดบ่ยากครับพี่น้อง เฮาก็จับขึ้นมาป้ายส่ำนี้ แหย่ๆมันไว้นะครับ ส่ำนี้แหละ นี่ พุ้น หันละอันขึ้นสูงเร็วนะครับ แต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่า 2 เมตรนะพี่น้อง พุ้นนะ คราวเดียวมัน พืชพวกนี้มันขึ้นเร็วนะครับ ตัวต่อไปผมจะมาปลูกที่นี่นะครับ ผมจะมาตั้งนี่นะครับผม นี่สองแถวเลย แถวละสามก็เป็นแถวละสามชุดนะครับ กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่องเฮ็ดนะครับผม ตัวนี้นะครับ ฮ้านผักแบบนี้นะครับ หนึ่ง มันจบนะครับ เฮาสุมก็ได้ รื้อบ่ยากนะครับ เสร็จแล้วเฮาเคลื่อนย้ายก็ง่าย ใช้คนสองคนในการเคลื่อนย้ายนะครับ คนหนึ่งหัวท้ายโจมออกข้างนะครับ โจมออกข้าง เวลานั้นเฮาก็เตรียมดิน เอารถไถหรือรถไถนงไถนาเฮาไถ ไถเสร็จปุ๊บ เราปลูกไว้ก่อนก็ได้ พอมันใหญ่ หรือว่ามันงอกขึ้นมาปุ๊บ เฮาจึงเอามาตั้งนะครับ พอตั้งเสร็จ พอเขาเท้าเคลียร์ เฮาก็จะจับเขาขึ้นนะครับผม นี่ครับ เบิ่ง กว่าสิคิดได้พี่น้องเด้อ <laughs> นี่ครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะครับ ผมไปใส่เสาไผ่ตั้ง กว่าสิมาพันเสาแลง พันเสาแลง เอาปอฟางมัดขึ้น มัดขึ้น อันนี้ไม่ต้องครับ บ่ต้องมัดเลยนะครับ สำหรับถ้าสิใส่ถั่วใส่หยัง เฮาบ่ต้องใส่หยังเลยครับ อันนี้ถ้าแม่นผมใส่หยังอะพี่น้อง ใส่ไม้ไผ่ตรงมันว่าเฮาต้องมัดขึ้นนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็หมู่ใดมันเกิดบ่ค่อยดี ผมก็เอามาแซมแล้วครับนี่ นี่ครับผม สูง 2 เมตร ยาว 4 เมตร กว้าง 1 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้พี่น้องเด้อ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าผมปลูกผักเบิดปีอย่างชาติเนี่ย รับรองนะครับผม ผมต้องเอาเงินหมื่นคืนภายในบ่กี่เดือนนะครับ ในการขายผัก แล้วเฮาก็อย่าเฮ็ดน้อยนะครับ เฮาสิคืนทุนยากนะครับ เฮ็ดจัก 10 อันเลยครับผม ถ้าเฮาเฮ็ด 10 อันปุ๊บ เฮาลงทุนไปหมื่นกว่าบาท เฮาขายผักนะครับ ประมาณเท่าไหร่อะ จักเมตรพี่น้อง 40 เมตร 10 อัน 40 เมตรคูณ 80 เมตรนะครับ เฮาปลูกผัก 80 เมตรพี่น้อง เกือบหนึ่งสนามฟุตบอลนะครับ ความยาว ถ้าลองปลูกบักถั่ว 80 เมตรเบิ่งพี่น้องเด้อ คูณเข้าไปครับ ลองเฮาเก็บถั่วฝักยาวจั่งซี้พี่น้อง เฮาสิได้เงินจักบาทนะครับ มัดละ 20 บาท ได้ 10 กว่าลูกเท่านั้นนะครับ คูณเข้าไปนะครับ ตัวนี้หรือมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในบ้านนะครับผม ที่ว่าเฮ็ดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือกำลังเฮ็ดอยู่นะครับผม ตัวนี้ นี่ก็มาฮอดนะครับ แหล่งนะครับผม ผลิตนะครับ ฮ้านผักนะครับผม สำเร็จรูปนะครับ อายุการใช้งานนะครับ 5 ปีถึง 10 ปีพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ
มันมีแฮงนะ
นะครับผม บ่หันกะถ่ายพี่น้องเฮาอยู่สวนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ สั่งทำพิเศษ ผู้ใดที่มักเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับผม สี่เหลี่ยมหรือว่าที่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เหลืออีกจักอันเนาะ อีกสามอันดิ สามตัว หัวจะได้สี่เนาะ
สอง ห้า
บักตาอันว่าเฮ็ด
เจ็ด
แปด มันได้แปด
มันบ่พอ
เอาก็ซื้อมาอีก 2 เส้นนั่นตัวเนาะ มันขาด 2 เส้น
ก็ใส่กันได้อีกสาม
เออ นะครับ มื้ออื่นต้องแล้ว มื้อนี้ต้องแล้วอีกอันหนึ่ง
ต้องรักษาเสียมแล้วใส่แต่แบบ
เดี๋ยวจะพาบักเขียวขนของได้บาทนี่ นี่ก็นะครับ เสร็จแล้วนะครับมื้อนี้ พร้อมนะครับผม ติดตั้งฮอดสวนกักนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ 4 ยาว 4 สูง 2 กว้าง 1 เมตรนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ใส่เหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม บายเมดนะครับผม พ่นสีเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ พ่นสีเรียบร้อย พ่นนะครับ ชุดหนึ่ง เหลืออีกสามนะครับผม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลืออีกสามนะครับ เป็นแปดนะครับ เป็น 11 อันนะครับ พี่น้องเด้อ ตัวนี้ กะคือผมตั้งเป้าไปว่าปลูกบักถั่วแต่ละเทื่อนะครับ ขายได้เงินนะครับ หลายหลายพันบาทนะครับผม ตัวนี้ ก็คือสิคืนทุนภายในบ่กี่เดือนนะครับผม สำหรับขายบักถั่ว บักบวบ บักแตง คือปลูกบักแตงก็ขึ้นค้านตัวนี้เลยนะครับผม แล้วเฮาก็ให้มันขึ้นค้าง เฮาก็ย่างเก็บนะครับผม บักแตงกวา บักถั่วค้าง บักบวบเหลี่ยม บักบวบหอม หรือว่าสิเป็นมะระขี้นก มะระใหญ่นะครับ มะระจีนบ่พี่น้องนะครับ หรือว่ามะระนะพี่น้อง หรือว่าพืชตระกูลเคียนะครับผม นี่ครับ แนะนำเลยพี่น้อง เพราะว่าผมผ่านมาเบิดทุกอย่างแล้วนะครับ ผมถึงมานะครับ ลงทุนแล้วก็เฮ็ดเป็นฮ้านตัวนี้นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้สี่เหลี่ยมก็เฮ็ดให้ได้นะครับ ก็คือนะครับ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะครับ สี่เหลี่ยม เดี๋ยวเบิ่งจังหวะก่อนครับ แต่ว่าสี่เหลี่ยมความกว้างน่าจะกว้างกว่านี้นิดนึงนะครับผม แล้วก็สูงก็น่าจะประมาณส่ำนี้แหละครับผม สูง 2 เมตรนะครับผม นี่ครับ อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ตัวนี้สำหรับ ฮ้านผักนะครับ ยุคใหม่นะครับผม ของสวนไพฑูรย์นะครับ เปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย แล้วบ่แม่นว่าสิเฮ็ดส่ำนี้นะครับ ผมสิเฮ็ดเรื่อยๆนะครับผม นะครับ สำหรับปีนี้ก็สิเฮ็ดประมาณ 11 อันนะครับ เพราะว่ามันขาดแค่ 2 เส้นนะครับ ตัวนี้ขาด 2 เส้นนี่ครับ ปูนตัวหนึ่งครับ ก็คือใส่ประเภทพืชเคียพืชหยังครับ ใส่ได้เบิดเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็น ถ้าพี่น้องปลูกไอ้อันนั้นก็ได้นะครับ ไอ้อิหยังก็ผักปังก็เอาขึ้นได้เลยครับเด้อ ผักปงผักปัง ตัวนี้ อย่างดีพี่น้องเด้อ อย่างดีนะครับ อิหยังอ่ะ ว่าอย่าว่ายางฮั่วเถาะนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ เอาไปตั้งอยู่สวนให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะครับ คือจั่งสามอันบางหันล่ะที่ผมถ่ายเบิ่ง เข็นได้อันเดียว ใส่ละมาแม่สักกับเขียวมานี่ มาพี่ เอาขึ้น เอาขึ้น เขียวขึ้นรถ มาแต่ฝอยอยู่หั่นแหล้ว โอ้ย บ่มีประโยชน์ประยาหยังเลยว่ะ พูดน่ะ ว่าเฮ็ดแล้วก็ขายซั่นตัวบัดที่นี่ ระวัง ระวัง เออ แกได้อันละเทื่อซั่นละ
โอ้ย จะว่าโถย
เอาอีหลี ก็อันละเทื่อซั่นตัว นี่ครับ ใช้ได้ 5 ปีถึง 10 ปีนะพี่น้องเด้อ ถึงว่าถ้าสมมุติว่ามันบางมันหยัง เฮาก็เปลี่ยนไว้เมดเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้พ่นสีกันสนิม แต่ว่าอันนี้ขี้คร้านพ่นนะครับ
ท่าใดมันยังสิได้หลาย
มันต้องมีท่าเดียว ไดดอกห้ารอบ ห้าอันก็ห้ารอบละ มันยาวกว่าหลุยแตนหมดเลยเนี่ย
ยาวกว่ายังบ่หนักเนาะ
โอ้ย มันใส่ไปบ่ได้ อีพอ ก็อันละอันละนะ <laughs> เดี๋ยว
ยกอยู่
อันละ สักเข้าข้างในสัก นี่ ได้ส่ำนั่นละ ไปติดตั้งเนาะ บัดนี้นั่นละ มึงจะเอาใส่วิธีใดอีกบัดนี้เนี่ย เอาคิดดู คิดนะลูกพี่ คิดแทนแนว คิดบ่ออก คือสิต่อพ่วงติ
มันยากตอนเอาขึ้น
หรือว่าสิแบกนำก้น
แหงนปากขึ้นฟ้า เออ ตีน
โอ้ แหงนขึ้นเทิงอ่ะ เออ
มาลูกกิน
ไปพี่น้องนะ ไปเบิ่งอยู่สวนนะครับ ขนอยู่สามรอบนะพี่น้องเด้อ มันใส่บ่ได้หลายนะครับผม ก็เอามาเที่ยวละอันนะครับผม ตัวนี้ก็เหลืออยู่อีกห้าอันนะครับผม แล้วก็นี่กำลังตั้งแซมกับบักอันนี้เลยนะครับผม เพราะว่าผมนี่ ตรงนี้นะครับ ที่ปลูกบักถั่วพุ่มนะครับ ตัวนี้ก็สิปลูกบักถั่วพุ่ม เดี๋ยวผมสิมาเสียหญ้านะครับ เสียหญ้าจักคราวหนึ่งแล้วก็สิขุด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 นะครับผม ใส่บักถั่วพุ่มเลยนะครับผม สิปลูกนะครับ หลุมละอันเลยนะครับ ตัวนี้บักถั่วพุ่มนะครับ หลุมละอัน หลุมละอันเลยนะครับ ตัวนี้ ช่องละอันนะครับ 20 เซน 20 เซนนะครับ นี่แหละก็เป็นนะครับผม ก็น่าจะนะครับผมได้หลายปีเติบนะครับผม รื้อก็ง่ายนะครับ สมมุติว่าผมสิไถจังซี่ ผมก็เอายกออกไปนะครับผม ยกออกไป เสร็จแล้วเวลาขึ้นค้างขึ้นแคจังซี่มันขึ้นง่ายพี่น้องเด้อ แล้วก็น่าจะให้ผลผลิตสูง แล้วก็การเฮ็ดงานง่าย เฮ็ดงานง่ายเสร็จแล้วก็การกำจัดนะครับก็ง่าย การ พรวนดินก็ง่ายนะครับผม เพราะว่าเฮาโจมออกได้เลยนะครับ โจมออกไปไว้ในหัวงานจั่งซี้ก็ได้นะครับผม โจมออกข้างออกหยังได้เบิดนะครับผม นะครับผม เพราะว่าพื้นที่มันเต็มแล้วนะครับผม พอดีผมก็ลืมไปว่าผมสิปลูกหลายๆอย่าง แต่ว่านะครับ ก็สิค้อมบักพริกอีกนะครับ อันค้อมบ่เป็นหยังครับผม ให้มัน ถ้ามันตายมันหยังก็แล้วแต่นะครับ บ่เป็นหยัง เพราะว่าบักพริกผมก็ปลูกหลายอยู่นะครับ ข้างหลังนะครับ แล้วก็บักถั่วพุ่ม อันนี้สิปลูกบักถั่วค้างเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผมก็สิมาเสียหญ้าแล้วก็ขุดๆๆๆนะครับผม ขุดๆไปนะครับ นี่แหละ เป็นนะครับ นวัตกรรมใหม่นะครับ ของสวนเฮา ต่อไปนี้นะครับ ผมก็สิพยายามเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ให้มันได้หลายที่สุดนะครับผม ให้มันพอกับแปลงผักนะครับ นี่ อยู่ไสมิม นะครับ ให้มันเป็นนวัตกรรมใหม่ของผมนะครับ เพราะว่าผมผ่านมาเบิดทุกอย่างแล้วนะพี่น้อง มันดูแลยาก รักษา การรื้อถอนมันยาก อันนี้เฮาโจม อันนี้ผมก็โจมมาใส่เลยนะครับผมพี่น้องเด้อ โจมมาใส่นะครับ ก็แป๊บเดียวนะครับ 3 วันบ่ถึง 5 นาทีก็โจมออกเบิดแล้วนะครับ การที่ว่าเฮาสิ สมมุติว่ามันวายมันหยังไปแล้วนะครับ หรือว่ามันคือผลผลิตมันสิ้นสุดแล้ว เฮาก็ตัดเหง้า ตัดเหง้าให้มันปล่อยไว้มันแห้งจัก 3-4 มื้อ พี่น้องอยากสุมก็สุมคาฮ้านนี่ได้เลยนะครับ หรือถ้าพี่น้องบ่อยากสุม พี่น้องก็ดึงลง ดึงลงให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วเฮาก็เอารถไถ ผู้ใดมีรถไถใหญ่ก็ไถ ผู้ใดมีรถไถน้อยก็สุดแล้วแต่นะครับผม นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้สายยางเอานะครับ ในการรดนะครับเด้อ ผมจะบ่ได้เดินระบบน้ำนะครับ ตัวนี้ ใช้สายยางตัวนี้นะครับ ประมาณ 40 เมตรนะครับ สายยางตัวนี้นะครับ 40 เมตร มันก็สิยาวฮอดกอไผ่พุ้นล่ะครับพี่น้องเด้อ นะครับ เพื่อเฮาใส่สายยางรดเอานะครับ ถ้ามันแล้งนะครับ แต่ว่าหน้าฝนช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้หดน้ำนะพี่น้อง เฮาแค่ว่าเอาหญ้าฉีดฮอร์โมนแค่นั้นนะครับ มันก็สิเป็นผลจั่งซี้แหละครับผมนี่ อีกบ่โดนนะครับ มันก็สิได้ผลผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้ แป๊บเดียวนะครับ มันกำลังขึ้นค้าง อีกอาทิตย์หนึ่งคาดว่าก็สิเต็มเลยนะครับผม อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ แล้วก็บักแตงโมอ่อนก็บ่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งก็สิได้เก็บหน่วยนะครับ พอดีตอนนี้กำลังแตกช่อดอกน้อยๆ พี่น้องบ่ทันเห็นซื่อๆนะครับ เพราะว่าประมาณ 2 มื้อหรือ 2 มื้อแล้วพี่น้องบ่ทันได้เห็น เพราะว่าผม ที่ว่าคลิปก่อนก็มันบ่ทันได้ท้าวเคลียร์ปานใด แต่ว่าเดี๋ยวนะครับผม ผมสิไปถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีกจักมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นยามแลงนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นยามแลงผมสินะครับ ถ้ามีเวลาผมสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ นี่คือนวัตกรรมใหม่ของสวนไพฑูรย์ที่มีนะครับ ปัจจุบันนี้แล้วก็อนาคตที่เฮ็ด คือถ้าผมมีแบบนี้แล้ว ผมสิสามารถปลูกผักได้ตลอดทั้งปีนะครับ หนึ่ง ผมดูแลรักษาง่ายนะครับ การพรวนดินผมก็ง่าย การรื้อถอนก็ง่ายนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะ ผมใช้ค้างไอ้พวกอิหยังอะ ไม้ไผ่ แล้วที่ผม ปัญหาของผมคือผมขี้คร้านรื้อนะครับ ปัญหาหลักๆคือรื้อ รื้อแล้วก็ถ้าเป็นตาข่ายแฮงยากพี่น้องเด้อ มันเสียเวลานะครับ ผมก็เลยเกิดขี้คร้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมมีแนวความคิดใหม่นะครับผม ผมก็เลยนะครับ นี่ล่ะ จั่งเห็นพี่น้องเด้อ พี่น้องคิดเบิ่ง เฮายกออกได้แป๊บเดียวแล้วเฮาก็เอารถไถมาไถแปร ไถแปรเสร็จเฮาก็ปลูกลงไป พอปลูกลงไปปุ๊บมันขึ้น เฮาก็เอาค้างมาตั้งปุ๊บ หรือว่าผู้ใดตั้งค้างจั่งซี้ก็ได้นะครับ ตั้งค้างจั่งซี้ก็ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วมันก็ขึ้น เฮาก็หดน้ำพรวนดินไป ใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนไปปุ๊บ มันก็ออกผลผลิตมาให้เฮา การจับค้างจับหยังมันก็ง่ายๆเลยพี่น้องนี่ นี่ผมแทบสิบ่ได้จับค้างแล้วนะครับผมนี่ ก็คือง่ายๆ มันขึ้นของมันไปเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าค้างมันถี่นะครับ นี่ นะ ค้างมันถี่นะครับ เฮาเฮ็ดให้มันพอเหมาะพอดี มันก็บ่หนัก เคลื่อนง่ายก็ง่ายนะครับนี่ ผู้ใดจะเอาไอเดียไปใช้ก็ได้เด้อครับเด้อ ตัวนี้นะครับผม นะครับ ผู้ใดจะเอาไอเดียของเฮาไปใช้ก็ได้นะครับ สำหรับนวัตกรรมใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ลงทุนกะ ถ้าว่าหลายกะหลาย แต่ว่าผมที่มองที่ความคุ้มค่า ความสะดวกสบาย การจัดเก็บนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างประกอบกัน ผมว่าบ่แพงปานใดพี่น้องเด้อนะครับ 10 11 อันนี่อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับผม แต่ว่าเฮาใช้ได้เบิดปีอย่างชาติ เฮาปลูกผักได้หลายกว่า 10,000 นะครับผม พอเฮาได้คืนทุนเบิดปุ๊บปั๊บพี่น้อง มันสิเห็นกำไรเนาะๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันจะได้หลายปีนะครับ ตัวนี้เหล็กกัลวาไนซ์ทนนะครับผม ตัวนี้ทนนะครับผม แล้วก็พ่นสี อันนี้บ่ได้พ่นสีนะครับ ฟ้าวนำผักก็ได้เอามาก่อน แต่นั่นพ่นสีนะครับ รอบหน้าคงจะได้พ่นสีนะครับ ตัวนี้ ตัวนั้นฟ้าวนำ ตัวเนี้ยฟ้าวนำผัก ตัวนั้นก็คือพ่นสีอยู่นะครับ ตัวนั้น โอเคพี่น้องเนาะ แดดร่มลมตกนะครับ อยู่สวนเกษตรไพฑูรย์นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับ สมาชิกใหม่หรือว่านะครับผม FC ใหม่ก็เข้ามานะครับ ติดตามหรือฝากแชร์ผลงานของผมได้นะครับ หลายๆคนว่าผมบ่ค่อยได้ลงคลิป ลงอยู่พี่น้องเด้อ ลงแทบทุกมื้อนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ 3-4 ปีนะครับผม นี่หลายๆคนก็ทักมาหานะครับ ติดตามตั้งแต่อยู่เกาหลีนะครับผม ตั้งแต่ไปเก็บหน่อไม้ ตั้งแต่ไปส่อนฮวก แล้วก็หลายๆคลิป ตั้งแต่ไปตกเบ็ดนะครับผม มีทิดเอก มีหลายๆคนนะครับ ที่เป็นตัวละครหรือว่าตัวที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่นำกันอยู่เกาหลี ผมไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นนะครับ นะครับ FC เก่าๆก็เริ่มนะครับ กลับมาแล้วก็จำได้นะครับผม จำได้ ต้นนี้พี่น้องกลับมาปุ๊บ สวนผมใหญ่เบิดแล้วพี่น้องเด้อ ต้นไม้ผมใหญ่เบิดแล้วครับ คุ้มนั่นคุ้มนี่เบิดแล้วนะครับ นี่เบิ่งได้เลยนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ สวนผมใหญ่ ใช้เวลาเพียง 4 ปีกว่าเท่านั้นนะครับ นับจากมาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับผม นี่ครับ พี่น้องหลายๆคนอาจจะเอาผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ จากพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ไปค้าแรงงานอยู่ที่ต่างประเทศ กลับมาเมืองไทยนะครับ ไม่มีประสบการณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในการเฮ็ดเกษตร แต่หนึ่งผมมีหัวใจในการเฮ็ดเกษตรนะครับผม ผมมักเฮ็ดการเกษตรนะครับ ก็พยายามลองผิดลองถูกนะครับ แต่ของมักอันใดก็ปลูกอันนั้นล่ะพี่น้องเด้อ เฮ็ดตามใจตัวเองนะครับ ลองผิดลองถูกแล้วเฮาสิเกิดวิชา เกิดความรู้นะครับ เกิดความคิด เกิดการพลิกแพลง เกิด ก็คือเฮ็ดจนรู้พี่น้องเด้อ คือจั่งผมเฮ็ดนี่แหละ เนี่ย ทุกตารางนิ้วในสวนผม ผมปลูกพืชไปเบิดทุกอย่างแล้วนะครับผม นี่ครับ จนมาถึงทุกมื้อนี้นะครับผม นี่ จนมาถึงทุกมื้อนี้เลยล่ะ จนคือสามารถเว้าถ่ายทอดให้พี่น้องเฮาได้เบิดนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากการเฮาเฮ็ดด้วยตัวเอง เรียนรู้ด้วยตัวเอง ปลูกพืชอีหยังในหมู่บ้านเฮาสิขายให้เขาเจ้าเนี่ย เฮาอยากปลูกขายอิหยัง หลักๆ มีพืชแค่สี่อย่างเท่านั้นแหละครับ ที่เขาเจ้ากินอยู่ทุกมื้อครับ คำว่าบักพริก บักเขือ นั่นวะ นี่ บักถั่ว บ่มีหยังหลายครับ ที่เฮาสิเฮ็ดขายนะครับ หรือเฮ็ดจำหน่ายในหมู่บ้าน ส่ำนี้เฮาก็อยู่รอดแล้วนะครับผม ประเภทผัก แล้วก็เป็นปลานะครับ ถ้าผู้ใดหมั่น ผู้ใดขยันก็เลี้ยงปลาเสริมนะครับ แต่ว่าเน้นๆ คือผมจะปลูกผักเอาแบบง่ายๆ มากกว่านะครับ ต้นทุนบ่สูงนะครับ แต่ว่าได้ราคา เก็บผลผลิตง่ายนะครับ มันมีหลากหลายนะครับพี่น้องเด้อ ที่เฮาต้องเรียนรู้แล้วก็ให้เทคนิคกันไปนะครับผม เดี๋ยวสิค่อยๆ ให้เทคนิคพี่น้องนะครับเด้อ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผม สวัสดีครับ